สนับสนุนโดย บริษัท TPI จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูมา ธนาคารออมสิน
ธรรมะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับนำทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาผมเต้สุวจนกลิ่นสุวรรณนะครับวันนี้รายการของเราเดินทางมาที่วัดพิชยญาติการามหรือวัดพิชัยญาติญาติคลองสานกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับว่าไปแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายของเรานั้นจะเต็มไปด้วยวัดวาอารามที่เป็นสัปปายสถานนะครับโอ้โหเรียกว่ามีความสงบร่มเย็นมากๆเลยทีเดียวครับจึงตรงอื่นร่มนะฮะผมแค่มายืนกลางแดดเพื่อให้ภาพสวยงามนั้นปรากฏให้คุณผู้ชมได้เห็นนั่นเองนะครับว่าด้วยเรื่องของความคิดคุณผู้ชมครับบางคนนั้นคิดแล้ว วนไปวนมาคิดแล้วทำให้เกิดความทุกข์คิดแล้วมันท้อเราจะคิดอย่างไรให้ความคิดของเรานั้นส่งผลดีให้กับชีวิตของเราวันนี้เราไปฟังข้อคิดดีๆนะครับกับท่านเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติครับ คุณผู้ชมครับในช่วงปัญญาสร้างสุขในวันนี้ครับเราได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณพระราชพิพัฒนโกศลครับเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามนะครับหรือว่าวัดพิชัยญาตินะครับกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ
สาธุเจริญพร
หลายๆครั้งเราพูดถึงเรื่องของความคิดที่เรามีความคิดที่มันเกิดความคิดที่มันจำเป็นต้องพ่วงมาพร้อมกับการงานเรื่องของการเอาชีวิตให้อยู่รอดไปแต่การคิดเยอะๆบางทีหาทางออกไม่ได้เกิดทุกข์ คิดแล้วเอ๊ะมันคิดได้ถูกหรือยังบางทีทุกข์อีกต่างหากนะครับเราจะทำอย่างไรให้ความคิดของเราเนี่ยไปในทางที่ถูกต้องแล้วไม่เกิดความทุกข์ครับคุณเจ้า
สาธุเจริญพร เรื่องของความคิด นั้นเป็นสิ่งที่มีปกติอยู่แล้วเนาะ
ครับ
การที่คิดได้นี่ก็คือคนต้องมีสติ แต่ว่าคิดเยอะ ความคิดจึงเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง มี ท่านผู้รู้ได้เคยผูกเป็นภาษาว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด
ครับ
อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา
อืม
เพราะฉะนั้นการอยู่คนเดียวนี้ความคิดจึงเป็น ศัตรูที่สำคัญสำหรับตัวเรา
ครับ
อย่างเช่นที่ท่าน วิทยากรเนาะ ถามเรื่องความคิดบางคนทำงานแล้วคิดเยอะ บางทั้งคิดแล้วมีจิตจุดมุ่งหมายมันก็ดี ถ้าคิดโดย ไร้จุดมุ่งหมายนี้มันก็จะเป็นเรื่องของฟุ้งซ่าน
ครับ
นะฟุ้งซ่าน ในประเด็นที่ว่า ความคิดเนี่ย การคิดมันต้องมีสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สติเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีกับตัวเราตลอด สติ เตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแส การคิดเราต้องคิดบนพื้นฐานแห่งความถูกต้อง
ครับ
ต้องคิดบนพื้นฐานแห่งความสุจริต คิด เป็นพื้นฐานแห่งการที่จะไปลงมือกระทำ
อืม
ความคิดเป็นพื้นฐานแห่งการ ได้กระทำ
ครับ
แล้วมันก็จะมีผล
อืม
ดังนั้นถ้าคิดไม่ดี การกระทำก็ไม่ดีผลก็ได้ไม่ดี
ครับ
คิด เพื่อจะ ทำสิ่งที่ เป็นทุจริต
อืม
อย่างนี้เรียกว่า คิดไม่ดี
ครับ
เมื่อคิดไม่ดีก็จะลงมือกระทำในสิ่งที่ไม่ดี ผลก็คือไม่ดี
ครับ
อันนี้ที่ว่าคิด แล้วเกิดความท้อแท้ใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้แหละ เพราะเราขาดสติ เราคิดเรื่องอะไรก็ได้ที่เราเกิดความท้อแท้เนี่ย แสดงว่าคิดถึงเรื่องดีแล้วท้อแท้
อืม ครับ
คิดถึงเรื่องที่จะทำ คิดถึงเรื่องที่จะ ลงมือกระทำแล้วเกิดความท้อแท้ อันนี้เราต้องมีสติรู้ตัวนะ
ครับ
แต่เข้าไปสู่ของ การที่เราจะต้องฝึกฝนสติ
อืม
ควบคุมความคิด แล้วเราเจาะลึกไปว่าท้อแท้เรื่องอะไร
ครับ
หลักพระพุทธศาสนาส่ง เสริมความคิด ให้เราไม่ท้อแท้ได้
ยังไงครับ
คือหลักอิทธิบาทสี่
อืม
ที่เราคุ้น เราเรียนกันมาอิทธิบาทสี่ประการเนี่ย
ครับ
ที่จะสามารถส่งเสริมความคิดหรือจิตของเราไม่ให้ท้อแท้ สามารถที่จะต่องานที่เราอยากจะทำให้สำเร็จได้ สี่อย่างมีฉันทะ วิริยะ จิตตะและวิมังสาสี่อย่าง เราคิดแล้วท้อแท้เราต้องทำคุณธรรมสี่อย่างนี้ให้เกิด
ครับ
เพราะ จะส่งเสริมความคิดท้อแท้นั้นให้หมดไป เหลือความคิดที่จะต้องทำให้สำเร็จเพราะ
อืม
คุณธรรมสี่อย่างนี้เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีคุณธรรมสี่อย่าง หนุน เราจะ สามารถกำราบความคิดที่ท้อแท้ได้และ
อืม
จะส่งเสริม ความคิดที่จะก้าวหน้าต่อไป เช่นฉันทะ เรา มีความคิดมีความพอใจมีศรัทธาก่อน
ครับ
ในสิ่งที่เราจะทำ ฉันทะนี่จะเป็นตัวที่จะ ค่อยๆกำจัดความคิดที่ท้อแท้
อืม
เสริมพลังเสริมศรัทธา
ครับ
เสริมความเชื่อมั่น สิ่งที่เราจะทำ แสดงว่าเราท้อแท้เราจะทำสิ่งนี้ เราจึงเกิดความท้อแท้ใช่ไหม
ครับ
เราก็เสริมคุณธรรมสร้างฉันทะความ ตั้งมั่นความเชื่อมั่น ความศรัทธาความตั้งใจที่จะทำความมุ่งมั่น
คือความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งใช่ไหม ครับครับ
ก็คือชัดเจนในความมุ่งมั่น
ฉันทะ
นี่คือปรับเปลี่ยนความคิดท้อแท้ให้เป็นความคิดที่มุ่งมั่นนะ
ครับ
เมื่อคิดแล้วพอใจแล้ว สิ่งที่จะเสริมคือวิริยะ
อืม
ความเพียรลงมือกระทำคิดแล้วยังไม่ลงมือมันยังไม่มีข้อที่สองมันยังไม่สำเร็จใช่ไหม
ครับ อืม
วิริยะความเพียรทำด้วยความเพียร
ครับ
คือต้องทำให้สำเร็จ ไม่ท้อแท้แล้ว
ฮะ
เมื่อลงมือกระทำ วิริยะฉันทะวิริยะจิตตะ จิตตะนี้คือเอาใจใส่ ไม่ทอดทิ้ง
อืม
สิ่งที่เราจะทำ
ครับ
คือการงานอะไรก็ได้ทุกอย่างที่มันเป็นการงานที่ดี มีจิตจิตก็คือเอาใจใส่ดูแลไม่ทิ้งเช่น ทำงานนี้ยังไม่สำเร็จแล้วทิ้งไป
อืม
แสดงว่าไม่มีจิตตะ
ครับ
เราต้องมีจิตตะเป็นตัวเสริมเอาใจใส่ดูแลทำให้สำเร็จ ลงมือทำเอาใจใส่ จะต้องทำให้สำเร็จเมื่อสำเร็จแล้ว พระเจ้าตรัส ข้อสุดท้ายว่าวิมังสาคือการพิจารณาไตร่ตรอง สอบสวนทวนความตามงานที่เราจะทำ
อืม ครับ
ว่า ดีแล้วแค่ไหน
ครับ
ถ้ายังไม่ดีที่สุดก็ ทำให้ใหม่ให้มันดีปรับปรุงแก้ไข
ครับ อืม
นี่เป็นตัว จะเป็นตัวผลักดันไอ้จิตที่มันคิดท้อแท้แล้วให้หมดไป
ครับ
โดยสร้าง เอาคุณธรรม4ประการ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา
อืม
คิด ตั้งใจทำลงมือกระทำเอาใจใส่
อย่างต่อเนื่อง
ต่อเนื่องตามงาน ใคร่ครวญ
ครับ
ทดสอบ
ครับ ข้อสุดท้ายถ้าเทียบเป็นภาคอุตสาหกรรมก็เหมือนกระบวนการ R&D
ใช่ใช่
วิจัยพัฒนา
ใช่ใช่
มาพัฒนาต่อ
วิจัยต่อ
ครับทีนี้ถ้าในหลัก พระพุทธศาสนาที่บอกว่าให้ปล่อยวางให้ทำให้จิตให้โล่งเนี่ยหลายๆคนก็เลยไปตีความว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะอย่าคิดเลยถ้าคิดแล้วมันทุกข์คิดแล้วมันปวดหัวคิดแล้วมันโอ๊ยไม่ไหว ก็เลยเลิกคิดอันนี้ มันสอดคล้องหรือว่าย้อนแย้งกันยังไงครับ
ถ้าเลิกคิดแล้ว ถ้าเลิกคิดคือไม่คิดทำงานปล่อยวางงานในเรื่องของฆราวาส นี่ก็ ถ้าปล่อยเฉยๆไม่เข้าสู่ภาคของการปฏิบัติ ชีวิตของเราก็เป็นหมัน
อืม
ไม่ทำความดีให้เกิด
ครับ
ไม่สร้างความดีในฐานะที่เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นประชาชน คนไทย
ครับ
แต่ถ้าเราจะปล่อยวางอย่างนั้นปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเข้าสู่ของหนทางแห่งการดับทุกข์ ไม่ใช่คิดว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยการที่คนไม่คิดอะไรเลยนั่นคือคนไม่มีสติ
อืม
ที่มีความคิดว่างั้นเราปล่อยวางไม่ต้องคิดอะไรเลย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ครับ
เราต้องมีความคิดแต่คิดอย่างมีสติ
ครับ
ถ้าเราปล่อยวาง เครื่องบริโภคก็เรียกเครื่องกังวลทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางหมดแล้ว
ครับ
นั่นคือ กายภาพ แต่จิตเราต้องปล่อยวางเมื่อปล่อยวางนี้เราก็ต้องเข้าสู่ของการภาคปฏิบัติ
อืม
กำหนดดู
ครับ
ไอ้ร่างกายเรียกเราเบญจขันธ์ของเรานี้แหละ
อืม
กว้างวายาววาหนาคืบที่ประกอบด้วยรูป ประกอบด้วยจิต จิตเป็นตัวสั่งสมกิเลสวางจริงหรือไม่เนี่ยจะใช้สติ สมาธิและก็ปัญญา เป็นตัวดูว่า ปากเราว่าปล่อยวางแล้วจิตเราวางหรือไม่
นะฮะ
ต้องเข้าสู่ตรงนี้
ครับ
สาธุเจริญพร
หลายๆคนพอเริ่มที่จะคิดได้คิดอย่างต่อเนื่องไม่ท้อที่จะคิดแต่ว่า ให้คิดไปในทิศทางที่ดีแล้วนำไปสู่การลงมือทำ สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นบวก บางทีบางคนติดตรงขั้นตอนนั้นนะครับมันยากมัน ท้ออย่างเงี้ยต้องทำยังไงครับคุณเจ้า คิดได้แล้วนำไปสู่การกระทำที่ดี
คิดได้แล้วไปสู่การกระทำที่ดี
ลงมือทำ
ลงมือทำแล้ว แล้วต่อไปเป็นยังไงนะ
นั่นเนี่ยก็คือว่าคิดได้แล้วคิดดีแล้วอยากจะทำอย่างนี้แต่มันยังไม่มีโอกาสไม่มีพละกำลังไม่มีความภาษาอังกฤษเรียก will ที่จะไปทำเงี้ยต้องแก้ปัญหาเงี้ยบางคนคิดแล้วจบแค่ตรงนั้นแต่ไม่ได้ลงมือทำสักที
ไม่ลงมือทำ
ครับ
ถ้าไม่ลงมือทำนี้ ผลก็ไม่เกิด
นั่นดิครับ
ผลก็ไม่เกิด ก็คือต้องใช้หลักคุณธรรม4อย่างนี้แหละให้ครบ
ครับ
ให้ครบ ให้ต่อเนื่อง ความดีที่คิดแล้วถึงจะประสบความสำเร็จได้
บางคนกลัวคิดดีแล้วแต่กลัวว่าถ้าทำแล้วมันไม่ได้ผลดีอย่างที่คิดหรือวางแผนไว้ งี้ต้องดับความกลัวตรงนี้ยังไงครับ
เอาดับความกลัวตรงนี้ ดับอย่างไรดี
ครับ
เพราะคิดแล้วยังไม่อยากทำ
กลัวว่าจะผิดหวัง
กลัวจะผิดหวัง
ครับ
แสดงว่ายังไม่บำเพ็ญอิทธิบาทสี่ให้สมบูรณ์
กลับมาที่
อิทธิบาทสี่อีกแหละเพราะว่าถ้าคิดแล้วไม่ลงมือทำนี้ก็ความคิดก็ไม่เกิดประโยชน์
เมื่อกี้ ครับ
ชีวิตของเราก็ไม่ก้าวหน้าอีก
ครับสมมติได้ลงมือทำแล้วทุกอย่างคิดมาอย่างดีมาอย่างยกตัวอย่างง่ายๆโอ้โหวางแผนมาอย่างดีการตลาดดีมากเจอโควิดเข้าไปมามันคิดไม่ถึงปรากฏว่าสุดท้ายแล้วที่คิดไว้มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดท้อไม่อยากที่จะกลับมาแล้วคิด ที่จะเดินหน้าต่อแก้ยังไงครับ
ไม่อยากที่จะเดินหน้าต่อ
ครับ
ไม่คิดใคร่ครวญแล้ว
ครับ
คิดใคร่ครวญแล้ว ไม่อยากจะทำต่อแล้ว
ครับ
เราก็ต้อง เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทำสิ่งใหม่
อืม
เพราะสิ่งที่ทำนี้ มันไปสุดท้ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จมันก็ต้องใช้ข้อ วิมังสา
อืม
ใคร่ครวญว่าเราผิดพลาดตรงไหน เช่นผิดพลาดในเรื่องของ สถานการณ์
ครับ
สถานการณ์ตรงนี้เรา ก็ต้องประคองสถานการณ์นี้ให้ผ่านให้ได้ ต้องประคองให้ผ่าน
ครับ
ก็คือมันก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะ ยากอยู่
อือฮึ
แต่ก็เราก็ต้องมาทบทวนว่าจะทำอย่างไร
ครับ
จะทำตรงนี้ต่อหรือไม่
อืม
ถ้าจะทำตรงนี้ต่อก็ต้อง พิจารณาว่าเรา มันติดขัดตรงไหนก็ ต้องไปแก้ตรงนั้นอีกที
ครับ
ถึงจะ ผ่านไปได้
อืม
ถ้าเราไม่แก้และละทิ้งเลยนี่ก็หมายความว่าชีวิตก็ล้มเหลวอีก
อ่า
เราก็ต้องแก้ไข
ครับ
ว่า เราควรจะแก้ไขตรงไหนจะเป็นการ เพิ่มพลังก็คือตัวศรัทธานี่แหละ
ครับ
ต้องมีศรัทธาสร้างฉันทะความพอใจขึ้นมาอีก
อืม ครับ
แต่ถ้าเราทำครบตามกระบวนการ ก็จะไปสู่ความสำเร็จมากหรือน้อย
อืม
แต่มันมีปัจจัยแทรกเข้ามาในเรื่องของสถานการณ์ ตรงนี้เราก็ต้อง แก้ไขตรงสถานการณ์ให้มันได้ก่อน
ครับ
ประคองเขาเรียกว่าประคองไปก่อน
ครับ
ประคอง อย่างมีสติ
ยังมีสติครับ
อย่าปล่อยสติให้เตลิดเปิดเปิงโดย
อืม
ไม่คิดต่อ
ครับ
เพราะนั้นก็จะกลับมาที่ตัวสตินี่แหละจะประคองให้เราสามารถที่ จะ เสริมสร้าง ในเรื่องของ กลับมาสู่ในเรื่องของ สร้างบุญ
ครับ ในช่วงต้นท่านเจ้าคุณบอกว่าบางครั้งบางทีเราคิดโดยที่ไม่มีจุดหมายบางทีคิดไปแล้วเข้าข่ายเป็นการฟุ้งซ่านแล้วว่าไปแต่แย่กว่านั้นคือเป็นการคิดแล้วคิดแวะไปถึงการทำร้ายผู้อื่นคิดแวะไปถึงการ จะโกง คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโดยแม้ว่าจะยังไม่ทำนะครับแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยกันไว้ดีกว่าแก้ทำอย่างไรให้จิตใจของมนุษย์ให้ความคิดของคนเราเนี่ยไม่ไปแวะคิดที่จะทำอะไรที่ไม่ดีครับ
ในหลักของพระพุทธศาสนาถ้าจิตเราแวบ ไปในส่วนที่ไม่ดีคิดจะทำร้ายคนอื่น คิดจะโกงคนอื่น
ครับ
ท่านให้ตั้งจิตของเราอยู่บนพื้นฐานแห่งความเมตตา
เมตตา
เมตตา
ครับ
ต้องเจริญเมตตาความปรารถนาดีเอามาเป็นตัวแก้ ความปรารถนาดีความหวังดีจะให้คนอื่น ได้รับความสุข ต้องเอาตัวนี้มาแก้ ในขณะที่จิตเราคิดร้ายกับคนอื่น ปรารถนาไม่ดีคนอื่นนั่นเป็นหลักของพระพุทธศาสนา แต่นี่การเจริญเมตตาก็ต้องทำบ่อยๆ ทำบ่อยๆ บางครั้งก็อาจจะ ต่อต้านกันกับสิ่งที่ไม่ดี
ครับ อืม
ว่าเจริญเมตตามีสติรู้
ครับ
มีสติรู้ตัว
อืม
ว่าขณะนี้เรากำลังคิดไม่ดี กำลังคิดร้ายกับคนอื่น
อืม
ให้เจริญเมตตาปรารถนาดีกับบุคคลนั้น
ครับ
และมีสติกำกับ ว่าขณะนี้ปัจจุบันนี้ เรากำลังคิดเรื่องนี้ ให้กำหนด รู้ว่าการคิดนี้เป็นเพียงอาการคิด
อืม
และมันจะไม่ต่อ
ครับ
มันจะไม่ต่อก็คือกลับเข้าไปสู่ของเรื่องวิปัสสนา
อ่า
คือเป็นตัวกำกับจิตของเรากำหนดความคิด
ครับ
รู้ว่ากำลังคิดสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น ให้มีสติเป็นตัวรู้สึ
ครับ
กของความคิดเช่นนี้ เมื่อเรามีสติกำหนดบ่อยๆไอ้ความคิดที่จะ ไปคิดร้ายคนอื่นมันก็จะเข้าไปสู่ของเรื่องของไตรลักษณ์
อืม
ความคิด สัญญาอนิจจามันไม่เที่ยง
ครับ
มันก็ดับ
อ่า
มันไม่ต่อ ให้สติตัวรู้ขณะปัจจุบันเราเนี่ย ขณะนี้เวลานี้เรากำลังคิดเรื่องนี้
ครับ
ให้รู้กำกับไว้ว่ามัน เป็นอาการคิดที่ไม่ดี แล้วให้กำหนดรู้ลึกว่ามันเป็นอาการเท่านั้น
หยุดซะรีบกลับมา
หยุดซะหยุด
โอ้ชัดเจนมากนะฮะอย่าให้ความคิดที่ไม่ดีนั้นเตลิดไปเกิดเป็นการกระทำหรือคำพูด
จะหยุด ไปปรุงแต่งไปอีก
นะครับ
เราจะไปผลของการกระทำอีก
ครับ
เราหยุดแค่ว่ามันเป็นความคิด รู้ว่ามันเป็นอาการคิด
ครับ
ทุกอย่างมันไม่คงที่ละเดี๋ยวมันก็ดับ
ครับผม
มันก็นี่เรียกว่ารู้ตัว สาธุเจริญพร
ครับอันนี้ก็เรียกว่าน่าจะเป็นหลัก ธรรมหลักความคิดนะครับที่จะทำให้คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับเพื่อที่ทำไงให้เราเนี่ยคิดไปในทางที่ดีและทำให้สุดท้ายแล้วชีวิตเราเองมีความสุขมากยิ่งขึ้นวันนี้กับอาราธนาขอบคุณ
สาธุเจริญพรสาธุ
คุณเจ้าเป็นอย่างสูงครับ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
เคยได้ยินคนก็พูดนะครับคุณผู้ชมครับว่าอัจฉริยะกับคนบ้าเนี่ยต่างกันนิดเดียวครับคืออัจฉริยะนั้นจะคิดเยอะๆและสามารถนำไปสู่การปฏิบัติหรือเกิดผลได้ในขณะที่คนบ้านั้นคิดไปคิดมาวนลูปอยู่แค่นั้นแล้วก็จบแค่ความคิดของตัวเองครับคุณผู้ชมนะครับเป็นอัจฉริยะหรือเป็นคนบ้าครับทีนี้ก็ได้เวลาธรรมะชิวๆในการตอบคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลายขณะนี้อาตมาภาพอยู่ที่กรองปาร์ค คือศูนย์กลาง ตลาดหรือเมืองของกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม มีคำถามที่น่าสนใจ ก็คือว่าบาปกรรมเนี่ยมีจริงไหม ความจริงเรื่องนี้ก็มีคน สงสัยกันมาตลอดเวลา แต่ในความสงสัยนั้น ทุกคนก็ รู้นะว่ามีจริง เพียงแต่ว่า ถึงมีจริงฉันก็จะทำ ก็เหมือนคำถามว่าคุกมีจริงไหม ผิดกฎหมายแล้วมีการลงโทษจริงไหม กินเหล้าแล้วเมาจริงไหม สูบบุหรี่แล้วมีโรคจริงไหมมีแต่ว่าฉันก็อยากจะทำนะ อยากกินเหล้าอยากสูบบุหรี่ อยากทำผิดกฎหมาย ตำรวจจับจริงไหมจับจริง แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยก็อยากเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเสี่ยงโรคภัยไข้เจ็บ กินเหล้าเมาแล้วเกิดอุบัติเหตุจริงไหมเวลาขับรถจริง แต่ก็อยากเสี่ยง เพราะฉะนั้นบาปกรรมมีจริงไหมเนี่ยก็ขอตอบว่ามีจริงจริงยังไงจริงตั้งแต่เราทำนั่นแหละมีความทุกข์ใจเหมือนเราเดินตากแดดแล้วก็ร้อน เราเดิน ฝนตกเราเดินท่ามกลางฝนเราก็เปียก ข้อนี้ฉันใดบาปก็เช่นเดียวกันเหมือนกับความร้อนของแสงอาทิตย์บุญเหมือนกับอะไรเหมือนกับความเย็นฉ่ำของสายฝน มีจริงหรือไม่ท่านทั้งหลายก็คิดดูก็แล้วกันขอเจริญพร
คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าลูกที่ดีควรจะใช้หลักธรรมะใดในช่วงของวันพ่อครับ <laughs> ส่งคำตอบคุณผู้ชมเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับถ้าส่งคำตอบที่ถูกต้องเข้ามาได้นะครับเราก็อาจจะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับส่งตรงให้กับคุณผู้โชคดีนะครับที่ตอบได้อย่างถูกต้องนะครับจากท่านปิยะโสพลนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกครับความคิดที่เกิดขึ้นบางครั้งบางทีอาจจะทำให้เราปวดหัวหรือนำไปสู่ความทุกข์แต่ถ้าเราตั้งมั่นยึดมั่นในความดีและใช้อิทธิบาทสี่ในการควบคุมความคิดอีกทีบางครั้งบางทีความสุข อาจจะอยู่แค่เอื้อมนะครับคุณผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาประจำสัปดาห์นี้นะครับผมเต้สุปจนกลิ่นสุวรรณและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ